บ่เห็นหงแดดส่อง ถ้าบ่ห่อผิวก็บ่งามเด้อพี่น้อง แดดส่องต้องห่อ แดดถูก จักว่าสิ เขาเป็นคนอีสานเนาะเขาบ่ได้บอก ห่อไว้ย้านกระรอกมาลัก บ่เห็นหงแดดส่อง อันนี้ละห่อ ถุงกระแพงโพด ถ้าบ่ห่อผิวก็บ่งามเด้อพี่น้อง แดดส่องต้องห่อ แดดถูก จักว่าสิ อันนี้ละห่อ ถุงกระแพงโพด แดดส่อง ห่อไว้ย้านกระรอกมาลักเอาแบบนี้ละห่อ บ่เห็นหงแดดส่อง อันนี้ละห่อ ถุงกระแพงโพด แดดส่อง ห่อไว้ย้านกระรอกมาลัก มาเด้อไผจะไปเฮ็ดซอย มาช่วยค่ะ เขาจะบอกภาษาไทยอยู่ บอกว่าแข็งแรง บอกภาษาไทยว่าแข็งแรง เขาจะบอกภาษาไทยอยู่ บอกว่าแข็งแรง บอกภาษาไทยว่าแข็งแรง บอกมา มา มาซอยไป เอาแบบนี้ละห่อ บอกมา มา มาซอยไป พอเห็นหงแดดซอง เขาเป็นคนอีสานเนาะเขาไม่ได้บอก ภาษาไทย ภาษาไทย เอาแบบนี้ละห่อ กับบ่ห่อผิวกับบ่งามเด้อพี่น้อง แดดส่องต้องห่อ แดดถูก จักว่าสิ มาเด้อไผจะไปเฮ็ดซอย มาช่วยค่ะ มาเด้อไผจะไปเฮ็ดซอย มาช่วยค่ะ มาเด้อไผจะไปเฮ็ดซอย มาช่วยนะคะ ภาษาไทย ภาษาไทย บอมา มา มา มาเฮ็ดซอยแต่ บ่เห็นหงแดดซอง บ่เห็นหงแดดซอง ห่อไว้ยันกระลอกมาละ บ่เห็นหงแดดซอง เขาเป็นคนอีสานเนาะเขาบ่ได้บอกภาษาไทย ภาษาไทย เอากิน มันใส่สุกแล้ว มันสุกแล้วดิ หน่วยใหญ่คักแล้ว บ่เห็นหงแดดซอง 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 มาห่อบักสีดาพี่น้อง อันนี้เราห่อ ถุงกระแพงโพด เขาเป็นคนอีสานเนาะเขาบ่ได้บอก มาเด้อพญาไปเฮ็ดซอย มาช่วยนะคะ เอาแบบนี้ละห่อ เขาเป็นคนอีสานเนาะเขาบ่ได้บอก